อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์รายการเพื่อสันติชนเสนอเรื่อง ปาฏิหาริย์นบีซะการียาอะลัยฮิสสลามและนบี ยะฮยาอะลัยฮิสสลามในอัลกุรอานนบีซะการียาอะลัยฮิสสลามสืบเชื้อสายมาจากนบียะกูบเป็นบิดาของนบียะฮยานบีซะการียาเป็นผู้อุทิศตนเพื่อบำเพ็ญภาวนารำลึกถึงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่สม่ำเสมอ ท่านเป็นผู้ที่อดทนมีความมั่นคงในการศรัทธาต่อพระผู้เป็นเจ้า ท่านอยู่กับภรรยาจนอายุมากแต่ก็ไม่มีลูก เพราะภรรยาของท่านเป็นหมัน แต่นบีซักริยาก็ยังอยากได้ลูกและได้วิงวอนขอต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดเวลาให้ทรงประทานลูกแก่ท่าน และท่านยังมีหน้าที่ดูแลท่านหญิงมัรยัม หญิงพรหมจรรย์ที่เป็นผู้อุทิศตนให้แก่พระเจ้า ท่านมีอายุหนึ่งร้อยห้าสิบปี ครอบครัวของนบีซักริยารับใช้ไบตุลมักดิส ในครอบครัวและมีน้องสาว ภรรยาของนบีซักริยารวมอยู่ด้วย นางเป็นหญิงม่าย สามีนางตายในขณะที่นางกำลังตั้งครรภ์ ซึ่งเธอได้บนบานจะยกลูกในท้องของตนให้เป็นผู้รับใช้ในไบตุลมักดิส อัลกุรอานสุเราะห์อาลอิมรอนบทที่สามอายะที่สามสิบห้าความว่า จงรำลึกถึงขณะที่ภรรยาของอิมรอนคือนางฮันนะห์กล่าวว่าโอ้พระผู้เป็นเจ้าของข้าพระองค์ แท้จริงข้าพระองค์ได้บนไว้ว่า ให้บุตรที่อยู่ในครรภ์ของข้าพระองค์หมายถึงบุตรที่อยู่ในครรภ์ของนาง ถูกเจาะจงอยู่ในฐานะผู้เคารพอิบาดะห์ต่อพระองค์และรับใช้พระองค์เท่านั้นดังนั้นขอพระองค์ได้โปรดรับจากข้าพระองค์ด้วยเถิด แท้จริงพระองค์ท่านเป็นผู้ทรงได้ยินผู้ทรงรอบรู้ นางผิดหวังที่คลอดลูกเป็นหญิงและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตั้งชื่อให้ว่ามัรยัม อายะที่สามสิบหกความว่า ครั้นเมื่อนางได้คลอดบุตรนางก็กล่าวว่าโอ้พระเจ้าของข้าพระองค์ แท้จริงข้าพระองค์ได้คลอดบุตรเป็นหญิง คือนางได้กล่าวด้วยความผิดหวังที่บุตรของนางมิได้เป็นชายตามที่นางตั้งใจไว้ จะให้เป็น ผู้รับใช้พระผู้เป็นเจ้าในโบสถ์ และพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงรู้ดียิ่งกว่าถึงบุตรที่นางได้คลอดมา และใช่ว่าเพศชายนั้นจะเหมือนกับเพศหญิงก็หาไม่ คือนางได้กล่าวปรารภว่าเพศชายที่นางตั้งความหวังไว้นั้นย่อมแตกต่างกับเพศหญิงแน่นอน เพราะเพศชายนั้นเหมาะสมในการรับใช้ในโบสถ์แตกต่างกับเพศหญิงซึ่งไม่เหมาะสมที่จะปฏิบัติเช่นนั้น อย่างไรก็ดี มีนักปราชญ์บางท่านได้ให้ทัศนะว่า ประโยคนี้เป็นคำดำรัสของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งทรงยืนยันว่าเพศชายที่นางปรารถนานั้นใช่ว่าจะเท่าเทียมกับเพศหญิงก็หาไม่ เพราะ เพศที่นางคลอดมานี้จะเป็นมารดาของบุคคลสำคัญคือนบีอีสา และข้าพระองค์ได้ตั้งชื่อเขาว่ามัรยัม แล้วข้าพระองค์ก็ขอต่อพระองค์ให้ทรงคุ้มครองนางและลูกของนางให้พ้นจากชัยฏอนที่ถูกขับไล่ ให้ห่างไกลจากเราะห์มัตของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นบีซักริยาเป็นผู้อุปการะดูแลท่านหญิงมัรยัม อายะที่สามสิบเจ็ดความว่า แล้วพระเจ้าของนางก็ทรงรับ มัรยัมไว้อย่างดี และทรงให้นางเจริญวัยอย่างดีด้วย และได้ทรงให้ซักริยาอุปการะนาง คราใดที่ซักริยาเข้าไปหานางที่อัลมิรอบ คือห้องพักของนบีซักริยาซึ่งติดกับ ด้านหน้าของโบสถ์มีประตูขึ้นไป ด้วยขั้นบันไดเพียงไม่กี่ขั้น และเป็นหอสวดส่วนตัวของท่านด้วย เขาก็พบปัจจัยยังชีพหมายถึงผลไม้อยู่ที่นาง เขากล่าวว่ามัรยัมเอ๋ย เธอได้สิ่งนี้มาอย่างไร นางกล่าวว่ามันมาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแท้จริงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรงประทานปัจจัยยังชีพแก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์โดยปราศจากการคิดคำนวณ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้ผลไม้ฤดูหนาวแก่นางมัรยัมรับประทานในฤดูร้อน เมื่อซักริยาซักถามก็ได้รับคำตอบว่าอาหารเหล่านั้นถูกประทานมาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบางคำบอกเล่ากล่าวรายละเอียดถึงขนาดว่า สิ่งที่ทำให้นบีซักริยาฉงนใจก็คือ นางมัรยัมมีผลไม้ฤดูร้อนกินในฤดูหนาวและมีผลไม้ฤดูหนาวกินในฤดูร้อนสิ่งนี้เองที่ทำให้นบีซักริยามีกำลังใจขึ้นมาถึงแม้อายุของตัวเองจะเลยวัย มีลูกไปแล้ว ก็ตาม แต่ถ้าหากเป็นพระประสงค์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านก็อาจ มีลูกได้เช่นกันดังนั้นท่านจึงได้วิงวอนขอต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ทรงประทานบุตรแก่ท่าน แล้วในที่สุดพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ตอบรับคำวิงวอนของท่านด้วยการส่งมาลิกะห์มาบอกข่าวแก่ท่านถึงการมีลูกชื่อว่ายะฮยา ดังนั้นนบีซักริยาจึงได้ขอต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ทรงแสดง สัญญาณอะไรบางอย่างให้ท่านได้เห็น พระองค์จึงได้บอกว่าสัญญาณของท่านก็คือการไม่พูดกับผู้คนเป็นเวลาสามวันหลังจากนั้นนบีซักริยาก็ได้ลูกที่ชื่อว่ายะฮยา นบีซักริยาได้วิงวอนต่อพระองค์ขอมีบุตรที่ดีคนหนึ่ง อายะที่สามสิบแปดความว่าที่โน่นหมายถึงที่ท่านหญิงมารยามบอกแก่นบีซักริยาเกี่ยวกับผลไม้ที่นางได้รับ และนบีซักริยาก็ได้วิงวอนต่อพระผู้เป็นเจ้าของเขาโดยกล่าวว่า ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ โปรดได้ทรงประทานแก่ข้าพระองค์ซึ่งบุตรที่ดีคนหนึ่งจากที่พระองค์ แท้จริงพระองค์เป็นผู้ทรงได้ยินคำวิงวอน สุเราะห์มัรยัมบทที่สิบเก้าอายะที่สองความว่านี่คือการกล่าวเมตตาธรรมแห่งพระเจ้าของเจ้าที่มีต่อนบีซักริยาเบาของพระองค์ อายะที่ห้าความว่า และแท้จริงข้าพระองค์กลัวลูกหลานของข้าพระองค์ภายหลังการตายของข้าพระองค์ข้าพระองค์กลัวว่าบรรดาลูกหลานของข้าพระองค์จะทำลายศาสนาหลังจากข้าพระองค์ได้ตายไปแล้ว และภรรยาของข้าพระองค์ก็เป็นหมันด้วยดังนั้นขอพระองค์ทรงโปรดประทานทายาทที่ดีจากพระองค์แก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด อายะที่หกความว่า ผู้ซึ่งจะสืบทายาทแทนข้าพระองค์ และสืบทายาทจากตระกูลของนบียะกุบ คือสืบทายาททางด้านวิชาความรู้และการเป็นนบี และขอพระองค์ทรงโปรดให้เขาเป็นที่โปรดปรานด้วยเถิด <coughs> ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ สุเราะห์อัลอัมบิยะห์บทที่ยี่สิบเอ็ดอายะที่เก้าสิบความว่า ดังนั้นเราได้ตอบรับการร้องเรียนแก่เขาและเราได้ประทานบุตรแก่เขาคือยะฮยาและเราได้ปรับปรุงแก้ไขภรรยาของเขาให้เป็นปกติแก่เขาแท้จริงพวกเขาแข่งขันกันในการทำความดีและพวกเขาวิงวอนเราด้วยความหวังในความเมตตาของเราและด้วยความกลัวต่อการลงโทษของเรา และพวกเขาเป็นผู้ถ่อมตัวเกรงกลัวต่อเรา มาลิกาได้แจ้งข่าวดีให้นบีซักริยาว่าจะได้บุตรชื่อยะฮยา สุเราะห์อาลอิมรอนบทที่สามอายะที่สามสิบเก้าความว่า มาลิกาได้เรียกเขาขณะที่เขากำลังยืนละหมาดคือละหมาดตามแบบอย่างที่ถูกบัญญัติขึ้นในสมัยนั้นอยู่ในอัลมิรอบว่า แท้จริงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงแจ้งข่าวดีแก่ท่านด้วยยะฮยา คือแจ้งให้ทราบว่าท่านจะได้บุตรชื่อยะฮยา โดยที่จะเป็นผู้ยืนยันพจมานหนึ่งหมายถึงนบีอีสาเพราะท่านเกิดด้วยพจมานของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ว่ากุน จงเป็นขึ้นกล่าวคือท่านนบียะฮยาจะยืนยันว่า ท่านนบีอีสาจะติดตามท่านมาในไม่ช้าซึ่งท่านจะเกิดขึ้นจากมารดาของท่านด้วยประกาศสิทธิ์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยปราศจากบิดา จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเป็นผู้นำและผู้รักษาไว้ซึ่งความบริสุทธิ์ คือระวังรักษาตัวไม่ประพฤติสิ่งที่มีราคีพร้อมกันนั้นก็ไม่ยอมแต่งงานอีกด้วยทั้งนี้เพื่ออุทิศชีวิตให้เป็นประโยชน์แก่สังคมมากที่สุดแต่แล้วท่านก็ถูกฆ่าตายด้วยน้ำมือของ เฮโรโดสผู้ ครองนครปาเลสไตน์ และเป็นนบีคนหนึ่งจากหมู่ชนที่เป็นคนดี อายะที่สี่สิบความว่าเขาหมายถึงนบีซักริยากล่าวว่า ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ข้าพระองค์จะมีบุตรได้อย่างไร โดยที่ความชราภาพได้มาถึงข้าพระองค์แล้ว และภรรยาของข้าพระองค์ก็เป็นหมันด้วยพระองค์ตรัสว่าการนั้นก็ตามพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงประทานทำตามที่พระองค์ทรงประสงค์อายะที่สามสิบเอ็ดความว่า เขากล่าวว่าข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์โปรดได้ทรงให้มีสัญญาณหนึ่งแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิดพระองค์ตรัสว่าสัญญาณของเจ้านั้นคือเจ้าจะไม่สามารถพูดแก่คนเป็นเวลาสามวันหมายถึงสามคืนด้วย นอกจากด้วยการแสดงท่าทางเท่านั้นคือใช้มือแสดงท่า ทางบอกใบ้แทนการพูด และจงสดุดีในความบริสุทธิ์ของพระองค์ทั้งในเวลาเย็นและเวลาเช้า ต่อไปเป็นเรื่องปาฏิหาริย์นบียะฮยาอะลัยฮิสสลามในอัลกุรอานนบียะฮยาอะลัยฮิสสลามเกิดที่เมืองเบธเลเฮมปัจจุบันเป็นประเทศอิสราเอลเป็นบุตรของนบีซักริยาอัลกุรอานได้บอกให้เราทราบว่านบีซักริยาอะลัยฮิสสลามมีอายุมากแล้วแต่ท่านยังคงอยากได้ลูกจึงวิงวอนต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เป็นประจำ มาลามาลาอิกะฮ์ก็ได้เรียกท่านและกล่าวว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงแจ้งข่าวดีแก่ท่านถึงเรื่องการจะมีบุตรชื่อยะฮยา จะเป็นหัวหน้าและผู้บริสุทธิ์และเป็นนบีจากหมู่ผู้ทรงคุณความดี อัลกุรอานยังได้บอกชื่อว่ายะฮยา ที่จะ ที่ถูกระบุมานั้นไม่เคยมีใครมาก่อนด้วย ส่วนข้อความว่า จะมายืนยันพระวจนะของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นหมายถึงยืนยันการมาของนบีอีสาดังนั้นท่านจึงถูกเรียกว่าสัญญาณของนบีอีสาและเรื่องราวที่เกี่ยวกับนบียะฮยา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงแจ้งข่าวดีให้ซักริยาว่าจะได้ลูกชื่อยะฮยา อัลกุรอานสุเราะห์มัรยัมบทที่สิบเก้าอายะที่เจ็ดความว่า โอ้ซักริยาเอ๋ยแท้จริงเราจะแจ้งข่าวดีแก่เจ้าซึ่งลูกคนหนึ่งชื่อ ของเขาคือยะฮยามาลิกาได้เรียกเขาขณะที่เขากำลังยืนละหมาดอยู่ในอัลมิรอบว่า แท้จริงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงแจ้งข่าวดีแก่สู่เจ้าด้วยยะฮยาเราไม่เคยตั้งชื่อผู้ใดมาก่อนเลยอายะที่สิบเอ็ดความว่าแล้วเขาได้ออกจากแท่นสวดมายังหมู่ชนของเขาและเขาได้ชี้แก่พวกเขาว่า ในสุเราะห์อาลอิมรอนอายะห์ที่สี่สิบเอ็ด กล่าวไว้มีใจความว่า พระองค์ตรัสว่าสัญญาณของเจ้านั้นคือ เจ้าจะไม่พูดกับผู้คนเป็นเวลาสามวันนอกจากการชี้ พวกท่านจงกล่าวสดุดีในยามเช้าและยามเย็น ในที่สุดภรรยาของนบีซักริยาก็ให้กำเนิดนบียะฮยาเมื่อท่านโตขึ้นก็มีบัญชาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามายังท่านให้เป็นนบีต่อจากนบีซักริยา อัลกุรอานสุเราะห์มัรยัมบทที่สิบเก้าอายะห์ที่สิบสองความว่า โอ้ยะฮยาเอ๋ย เจ้าจงยึดมั่นในคัมภีร์เตารอตอย่างมั่นคง และเราได้ประทานความเฉลียวฉลาดให้เขาตั้งแต่ยังเป็นเด็กอยู่ อายะห์ที่สิบสามความว่า และความน่าสงสารจากเราและความบริสุทธิ์แก่เขาเราทำเช่นนั้นเป็นความเอ็นดูเมตตาจากเราต่อบิดามารดาของเขาและเป็นการเมตตาแก่เขาด้วย และให้เขาบริสุทธิ์จากการกระทำที่น่าเกลียดอายะห์ที่สิบสี่ความว่า และเป็นผู้กระทำความดีต่อบิดามารดาของเขาและเขาไม่ได้เป็นผู้หยิ่งยโสผู้ฝ่าฝืน พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ความรู้ในด้านต่างๆมากมายแก่นบียะฮยา ชาวบันีอิสราเอลต่างร่ำลือถึงท่านในความเมตตาปราณีของท่านต่อมนุษย์และสัตว์โดยเฉพาะความรู้ในด้านศาสนาและความเที่ยงธรรม และท่านเป็นผู้แตกฉานและเคร่งครัดในคัมภีร์เตารอตของท่านนบีมูซาเป็นอย่างยิ่ง ในบั้นปลาย ท่านนบียะฮยาได้ถูกฆ่าตายด้วยน้ำมือของเฮโรโดสผู้ครองนครปาเลสไตน์ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์